ก็กลับมาเจอกันในคลิปวิดีโอที่สองนะคะ เมื่อวันนี้เรามาเล่นเกมนี้เลยนะ เกมสาวถ้ำนั่นเองนะ เออ ก็เป็นเกมยอดฮิตของค่าย พี จี เหมือนกันนะคะ เพื่อนอะวันนี้เนาะก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเนาะค่ะ ก็เกมที่แล้วที่เราเพิ่งจะลงไปนี่แหละมัน mission fail นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาย้ำที่เกมนี้กันต่อเลยนะทุกคน เออมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สมัยขอเริ่ม bet ไปเลยนะคะที่สิบสองบาทนะคะเพื่อนอ่ะจัดไปเลยนะคะที่ bet สิบสองบาทนะทุกคน มาใครนะคะที่อยากดูรีวิวเกมนี้ก็สามารถเข้ามาดูที่คลิปวิดีโอนี้กันได้นะคะ เอ้ย scatter ต้องเข้าทั้งหมดสี่ตัวนะคะเพื่อน มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะทำ mission สำเร็จหรือเปล่านะคะกับคลิปวิดีโอที่สองของเราในวันนี้นะ เออ ก็ fail มากเลยนะ ไปเล่นเกมอะไรวะ จำชื่อเกมไม่ได้เกมเมื่อกี้ที่ลงไปอะแม่ง mission fail อะ อุตส่าห์แบบหวังกลับมาเนาะ กลับมาทั้งทีแม่งไม่แตกให้เลย คือแบบใดก็ว่า โอ้ยใจเต้นตึบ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 ทุกคนเข้าแล้วเข้าแล้วทุกคนหนึ่งสองสามสี่ต้องเข้าทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ก็จะได้เข้าเกมฟรีแบบนี้เลยนะ มาสตาร์ทกันเลยนะคะทุกคนอ่า bet สิบสองบาทของเราในวันนี้นะคะ กดเองน่าจะแตกดีกว่าซื้อ feature หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่ขอ confirm แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายคลิปเนาะว่าจะได้กำไรอะไรยังไงนะทุกคนก็หวังว่าวันนี้ขอให้มันแตกได้เงินหลักพันนะคะ วันนี้ mission ต้องสำเร็จแล้วแหละ โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้โห mega win สี่ร้อยสามสิบหกบาทเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่นะ ตอนนี้ได้กำไรมาที่สามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ mission วันนี้อาจจะสำเร็จรู้เรื่องหรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจต้องติดตามคลิปวิดีโอนี้ให้ดีห้าม skip ผ่านห้ามกดนี้เด็ดขาดนะคะ ต้องรับชมให้จบนะ เอาดีๆ อู้ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานมันเค็ม อืม โคตรสุด คูณยี่สิบแล้วนะ จุดจุดนี้ โอ้ my god <laughs> <laughs> บอกได้คำเดียวว่าปลาบปลื้มในคลิปวิดีโอนี้มากนะทุกคน mega win สี่ร้อยหกสิบสาม บาทเกมสาวถ้ำนะคะ นั่นบอกแล้ววันนี้เราต้องทำ mission สำเร็จอย่างแน่นอนนะทุกคน หนึ่งพันสามสิบสาม บาทนะคะ นี่เลยนะทุกคนได้กำไรมาที่ เก้าร้อยสิบ บาทนะคะเออ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไม่พอเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราขอเปิดอ่านกติกาสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับใครที่เออเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ นี่เลยนะ scatter สัญลักษณ์ Y นะคะเลขสิบก็จะได้อัตราการจ่ายเงินน้อยสุด อ่าสีเหลืองก็จะได้เยอะสุดนั่นเองนะ เกมนี้สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราลองซื้อ feature ไหม เป็นสิบสองบาทอยู่ที่หกร้อยบาทอ่ะจัดไปเลยทุกคนจัดไปเลยนะ บอกแล้วนะ ว่าคลิปนี้เราต้องแบบเต็มที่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 อ่ะ <laughs> คลิปนี้เราต้องเต็มที่นะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ในวินาทีเฉียดตายนะทุกคนเราจะรอดหรือไม่รอดเออ มา แตกให้อีซันแน่เด้อค่ะ อีฉันหวังกับคลิปนี้หลาย อยากให้แบบคลิปตัวเองกลับมาแบบวิวเยอะๆเหมือนเดิมต้องทำยังไงคะเพื่อนใครมีเทคนิคในการพวกเออทำให้คลิปตัวเองกลับมาเหมือนเดิมนะช่วยบอกต่อกันได้เนี่ยเออถือว่าทำบุญเนาะ <laughs> ถือว่าทำบุญนะ ใครมีเทคนิคอะไรยังไงนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะเพื่อน อ๋อโอ้ my god นี่ไปให้สุดลูกไปให้สุด ไปให้สุดโอ้โหเสียวมาก mega win ห้าร้อยสามสิบสองบาทเสียวถึงล่องดากเลยนะทุกคนตอนนี้เหงื่อเต่าไหลเลย มาให้ซันเน่ เออ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน <laughs> นี่ขนาดเราซื้อ feature ไปแล้วนะ นี่มันอาจจะไม่ work หรือเปล่า ยังไงทุกคน จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการคูณยี่สิบสอง ได้มาแปดร้อยยี่สิบสองบาทโอ้คูณยี่สิบสองได้แปดร้อยยี่สิบสองบาทนะคะทุกคนอ่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนก็ได้กำไรมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปต่อก็สามารถไปได้นะแต่วันนี้เราขอเอากำไรแต่เพียงเท่านี้ก็พอนะคะเอ้ยกลับมาทั้งที mission วันนี้สำเร็จลุล่วงกับคลิปวิดีโอที่สองนะตอนนี้สมัยก็เล่นเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆของวันที่สิบเก้านะคะเพื่อนเออบอกแล้วนะเล่นช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยมันแตกดีจริงๆนะทุกคนไม่ได้โม้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปกันแล้วนะคะทุกคนอ่ะก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกันอีกนะเพื่อนๆโอเคก็บ๊ายบายนะจ๊ะ